มาเลื่อนมาพอได้
يلا
This mountain very much and we want to preserve the forest to the next generation. We can see many elephant sculpture around stupa. Elephant like a symbol
ทำอะไรอ่ะ
หมุดสูงที่สุด
ฮัลโหล อันนี้ ข้างหลัง 2565 หันหน้ามาได้แล้ว
เซิร์นเซิร์น หน่อย สูงสุดจ้า หนึ่งสองสาม พอละ หลักหมุด
อุ้ยเย็นอ่ะ
โอ้เย็นได้เลยหลักฐาน
อะโจเด
โอ้ยอะโจดิ
จับภาพ หนึ่ง สอง สาม
ใครจะลงสิ
ไป
ทาง
ชมพู่
เย็นอ่ะ
เอ้ยมาถ่ายรูปก่อนแม่
หายไปไหนหมด
ไปทางปุ่นดูดิ มันมีตังลงมาอยู่ กินไข่ขู่เต็มเลยเนาะไอ้บ้านเนาะ โอ้ หมอกลงเลย มืดเนาะ ก็ถ่ายวิดีโอแล้ว
ถ้าใครเดินตรงนี้
จับภาพก่อน
เราไม่ได้มาซู หรือมาล่าสัตว์
แต่ผมจะมาพิสูจน์ความหนาวเย็น
หรือไก่ป่า
แถวนี้คงไม่มีไก่ป่าที่ทนความเย็นขนาดนี้ได้หรอกนะ
ใช่
เหมือนคน เมื่อคนโชเดะจับภาพ เราจะเดินทางไปล่าสัตว์ป่ากัน ระวังมันลื่นนะซาร่า
ลื่นแน่นอน มันลื่นอยู่แล้ว
ถ่ายตอนนั้นถ่ายเข้าป่า
โอ้โห
ฉลาดลูก ถ่ายเข้าป่า
ليش أقول علي لا تعال؟
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ยกขึ้นสูงสูงข้างหน้าเออ
เสียงเหมือนน้ำตก
คนไทยจะไม่เห็นตัง
โอ้ยเย็นมือ
พอกล้องอยู่
โอ้ย
กล้องอยู่ข้างๆก้าวต้องกลับข้างนี้เราถ่าย
ข้างนี้
อย่า
ฝนอ้อย
หนักหันแล้ว
ฝนอ้อยครับ โอ้โหแล้วแม่ง แล้วครับ
เออมือ
บนเรือแล้ว
เออ
นี่นะครับ โอ้ไปที่หลบฝนกันเร็ว เราวันนี้เราคงจะไม่เจอไก่ป่าละ
กลัวโมกเพชร
นี่นี่นี่
แน่ใจอะไร
อุ้ยต้นอะไรวะนี่ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ จังหวะนี้แบกิว
รถเราอยู่พุ่น
สวยแล้วครับ ตอนนี้ฝนเริ่มทยอยตก
สนใจไอติมสักแห่งเหรอสนใจไอติมสักแห่งเหรอ
สนใจกับแปลกแล้วล่ะ
ไปเข้าห้องน้ำชาย
สนใจไอติมสักแห่งวะ
กล้าเข่ามานี่เลยป่ะ รออยู่ตรงนี้แล้วกัน
ปล่อยไปเถอะ
มาม่าสักถ้วยไหมลูกพี่
เอออากาศร้อนเหรอ
ฝนตกอะค่ะ ไอ้ก้าวระวัง
ที่ท้อง อยู่นี่
กล้ารออยู่นี่เหรอ
เดี๋ยวว่าแปลภาษาให้ฟังเอาอ่ะ
ครับ ก็กำลังถ่ายคลิปจะไปลง
เดี๋ยวว่าแปลภาษาให้ฟังเอาอ่ะขอบอกเออวิชาอ่ะบูนั่นมันบอก